สวัสดีค่ะ จากกรณีดราม่าของราชวงศ์เดนมาร์กที่เป็นกระแสดังไปทั่วโลก เนื่องจากสมเด็จพระราชินีนาถมาร์กาเรเธอร์ที่สอง มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ถอดพระยศและฐานันดรศักดิ์ของพระโอรสและธิดาทั้งสี่ของเจ้าฟ้าชายโจอาคิม ได้แก่เจ้าชายนิโคไล เจ้าชายเฟลิกซ์ เจ้าชายเฮนริก และเจ้าหญิงอาธีนา โดยหลังจากเกิดประเด็นดังกล่าวขึ้นมา ขณะนั้นมีเพียงเจ้าฟ้าชายเฟเดริก มกุฎราชกุมาร เป็นพระบรมวงศ์เพียงพระองค์เดียวที่ไม่ได้มีพระราชดำรัสใดๆ ขณะที่เจ้าฟ้าชายโยอากิม และเจ้าหญิงมารีพระชายา ได้พระราชทานสัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้แล้วว่ามิได้มีการติดต่อใดๆ กับเจ้าฟ้าชายมกุฎราชกุมาร และพระวรชายาในช่วงที่มีข่าววิกฤตภายในราชสำนักเลย และมีการอนุมานว่าความสัมพันธ์ของสองพระพี่น้องและทั้งสองบ้านมิได้เป็นไปอย่างราบรื่นนัก ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น เจ้าฟ้าชายมกุฎราชกุมารได้พระราชทานสัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนครั้งแรก หลังมีพระบรมราชโองการถอดพระยศพระโอรสและธิดาในเจ้าฟ้าชายโยอากิมเมื่อเดือนที่ผ่านมา โดยทรงเน้นย้ำอยู่หลายครั้งว่าทรงสนับสนุนการตัดสินพระราชหฤทัยของสมเด็จพระราชินีนาถ อีกทั้งยังทรงมีการติดต่อกับเจ้าฟ้าชายพระอนุชาอยู่เสมอ ข้าพเจ้าติดต่อกับน้องตลอด ไม่เคยขาด ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่ได้มีอะไรสำคัญว่าข้าพเจ้าติดต่อกับน้องยังไงหรือไม่ แต่ก็อยากให้ทราบกันว่ายังพูดคุยกันตลอด นอกจากนี้ยังมีพระราชดำรัสเรื่องการที่จะได้มีการถอดพระยศและฐานันดรศักดิ์ออกนั้น ยังมีเรื่องที่ถูกเข้าใจคลาดเคลื่อนอีกมาก โดยทรงถือว่าให้เป็นเรื่องส่วนพระองค์ สมเด็จแม่ทรงตัดสินพระราชหฤทัยเพียงพระองค์เดียว และมีพระราชกระแสเท่าที่ทำได้ เพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ว่า เวลานั้นได้มาถึงแล้ว ซึ่งข้าพเจ้าก็ทำได้เพียงสนับสนุนพระองค์ท่าน ข้าพเจ้าเองก็คิดเรื่องจำกัดจำนวนสมาชิกราชวงศ์ลงเช่นกัน จึงได้สนับสนุนการตัดสินใจของสมเด็จท่านในครั้งนี้ ว่าทรงตรึกตรองมาอย่างดีแล้ว